กล้วยทอด กรอบนอกนุ่มใน แป้งไม่แข็งกรอบได้นาน เหลืองแบบนี้เอาขึ้นได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปางก็จะพามาทำกล้วยทอดหรือกล้วยแขกนะคะ เราก็หากล้วยนะคะที่สุกกำลังดีนะคะ หรือจะมีเปลือกสีเขียวปนด้วยก็ได้ หรือจะชอบแบบไหนนะคะ สุกงอมก็ทอดได้เลยสูตรนี้นะคะ เราก็จะไปดูแป้งกันก่อนเลยค่ะ แป้งของเรานะคะก็จะมีแป้งสาลี มีแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ มีผงฟู น้ำตาลทราย มะพร้าวขูด คั้นหัวกะทิออกก่อนนะคะ แล้วก็จะมีหัวกะทิ เกลือนะคะ แล้วก็จะมีงาขาว น้ำปูนใสค่ะ น้ำเปล่า แค่นี้เองนะคะ เราก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ ส่วนถ้วยตวงนะคะ เรามีถ้วยที่บ้านเรานะคะ ใช้ถ้วยอะไรก็ได้นะคะ เราทำน้อยก็ถ้วยเล็กก็ได้ค่ะ ทำเยอะเราก็ใช้ถ้วยใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ยายปังก็จะใช้ใบขนาดนี้เนาะ เราก็ใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ หนึ่งถ้วยตวง ก็เป็นถ้วยที่เราเอาแป้งสาลีใส่นั่นแหละค่ะ แปะถ้วยเดียวกันนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ แป้งสาลีอเนกประสงค์จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ยายปังก็จะเอาแป้งทอดกรอบค่ะ ใส่ถ้วยครึ่งนะคะ จะทำให้กรอบอยู่ได้นานค่ะผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่งาขาวลงไปนะคะ ส่วนงาขาวแล้วแต่คนชอบไม่ชอบเนาะ ใส่น้อยใส่มาก แล้วแต่เรานะคะ มะพร้าวขูดหนึ่งถ้วยค่ะ ต้องคั้นน้ำกะทิออกก่อนนะคะ หัวกะทิอะค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายไม่ขัดขาวนะคะ ยายปังก็จะเอาใส่ครึ่งถ้วยค่ะ ความหวานนะคะ เราเพิ่มได้นะคะ ลดได้ค่ะ เราก็มาผสมแป้งเข้ากันให้ดี เราก็ใส่หัวกะทิลงไป หนึ่งถ้วยตวงนะคะ ที่เราใช้ตวงแป้งอะค่ะ น้ำปูนใสนะคะ เราจะใช้ไม่เยอะค่ะ สักสามหรือสี่ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็มาผสมแป้งอีกครั้งค่ะ เราก็เติมน้ำลงไปนะคะ ทีละน้อยค่ะ แล้วผสมแป้งไปเรื่อยๆนะคะ แป้งเริ่มข้นแล้วค่ะ ยายปังก็จะใช้มือนะคะ ล้างมือให้สะอาดแล้วเราก็มาผสมช่วงนี้นะคะ แป้งกับ มือเราเนี่ยค่ะ จะสัมผัสแป้งเราจะรู้ว่าจะใช้ได้ไม่ได้เนาะ เราทำแบบวิธีบ้านๆของเรานะคะ ทำกินเองง่ายๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เริ่มหนืดแล้ว เราก็จะยก นิ้วดูนะคะ ว่าแป้งเนี่ยจับที่นิ้วเราแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะพักแป้งไว้นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ยี่สิบ นาทีนะคะ ที่ยายปานพักไว้นะคะ เราก็จะมา ปอกกล้วยของเราใส่ได้เลยนะคะ ส่วนกล้วยนะคะยายปังก็จะใช้ลูกเล็กนะคะยายปังก็จะมาตัดนะคะ สามชิ้น แบบนี้เลย ผ่าเป็นสามชิ้นนะคะ ถ้าเกิดลูกใหญ่เราใช้สี่ชิ้นก็ได้ค่ะ ความหนาความบางนะคะ ให้พอดีค่ะ เราก็จะไปทอดกันเลย ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็เอากล้วยของเราใส่นะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ช่วงที่เราทอดกล้วยอยู่นะคะ อย่าให้กล้วยของเราติดก้นกระทะค่ะ ถ้าเกิดติดก้นกระทะแล้วนะคะ กล้วยของเราจะทอดไม่สวยเลยค่ะ เขาจะมีรอยไหม้เนาะ เราต้องคอยดูค่ะ เหลืองแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ให้เขาเหลืองออกสี ส้มๆหน่อยนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ ช่วงนี้ เหลืองน่ากินมากเลย เรากำลังทอดอยู่แบบนี้นะคะ เราจะหั่นใบเตยใส่ก็ได้นะคะ เพิ่มความหอมให้กับกล้วยทอดของเราค่ะ ยายปาไม่ได้ใส่ เสร็จแล้วค่ะ กำลังร้อนอยู่เลยนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ เราก็จะมาดูเนาะว่าจะกรอบขนาดไหนค่ะ เห็นไหมคะ แป้งไม่หนาไม่บางมากค่ะ กำลังติดกล้วยเราเลย เห็นไหมคะ น่ากินค่ะ ทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้กรอบมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มใน แป้งไม่หนาไม่บางมาก กรอบอยู่ได้นานนะคะ ลองทำทานดูค่ะ ทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้ค่ะ กล้วยทอดของเราก็ทำง่ายๆนะคะ เป็นอาหารว่าง คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ